ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up กับโปรโมใหม่ โปรโมที่มีชื่อว่า IMMORTALS ครับผมนะ มีฮีโร่กับไอคอนนะครับ แค่นั้นไม่มีนักเตะชาวบ้าน เดี๋ยวขออนุญาตดู เอส บี ซี ก่อนเลย หน้า player เลยไม่มี อ๋อ นี่ไงมีเชดนี่ดื่มไอ้เหี้ย เชดนี่ end game ครับ เก่งไหมไม่รู้ ไอ้เหี้ย ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้เหี้ย handling แปดสิบหก เอง น้อยชิบหายไอ้เหี้ย ดอกจันไว้ก่อน เดี๋ยวทำแน่ครับ แล้วก็มีบูโน่ไฟแนนซ์ด้วยนะเว้ย ไอ้เหี้ยสี่สี่ยังกากก็วิ่งแปดสิบสี่ปิดไป อัพกราเด้มีอะไรไหมก็ไม่น่ามีนะ อัพกราเด้วันนี้ครับ มีแปดห้า player pick โอเค แท็กไว้ก่อน ไอคอนวันนี้มีฟรานเบคเคนบาวเออร์ว่ะ ตัวนี้คือตัว baby ใช่ไหมเยี่ยมาแปด quest ครับแปด quest quest สูงสุดแปดแปดเองไม่น่าแพงมากนะน่าจะประมาณสี่แสนครับ ความเร็วแปดสิบสี่เองเหรอวะ ไอ้ยิงอย่างกากครับ dribbling ก็กากแต่ defense ดีนะ physical ก็ไม่ไม่ได้ดีมากนะ จ่ายบอลดีครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยทำตัวยืมมาเล่นหนุกๆแล้วกัน ไอ้เหี้ย เอาเป็นว่าทำตัวยืมมาเล่นหนุกๆแล้วกันครับ ความเร็วมันมันผมว่ามันโหเหนื่อยว่ะ เจอโดเจอซัวเจอตอเลสเจอเบลตอนนี้แม่งเก้าสิบห้าบวกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย มึงวิ่งแปดสี่มึงถ้าเซนเตอร์แบ็กนี่คือตัดทิ้งไปเลยครับ ซี เอ็ม ก็เล่นไม่ไหวหรอกยิงแค่นี้ความคล่องตัวแค่นี้เล่นได้ดีที่สุดก็คือ ซี ดี เอ็ม ครับ ตำแหน่งที่ผมคิดว่าเล่นได้ดีที่สุดก็คือ ซี ดี เอ็ม แต่เทียบกับฟิลิปลามก็เหนื่อยแล้วอ่ะ <laughs> เอาว่าความเก่งคงไม่เก่งครับ อี เอ เอามาขาย hype แน่นอน ตรงนี้ อี เอ เอามาขาย hype แน่นอนครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคือเจอฟิลิปลามที่มาเมื่อวานก็เหนื่อยแล้ว เจอลามก็เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยลามผิวกว่า defense ดีกว่า physical แย่กว่าครับจ่ายบอลดีกว่ายิงดีกว่าเร็วกว่าครับไอ้เหี้ยเจอลามก็เหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าจะเอามาเล่นจริงๆ ซี ดี เอ็ม สำหรับใครที่ชอบจริงๆแล้วต้องชอบจริงๆนะเป็น เอฟ ซี Beckenbauer อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแต่เดี๋ยวผมก็คงทำตัวยืมมาเล่นแหละหนุกๆครับตัวยืมมันไม่แพงอยู่แล้วทำมาเล่นฮาๆขำๆ Evolution วันนี้มี มี The President นี่เฮียมีอะไรอีกไหม มี The President ครับ เอ่อ Center Back ได้ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม แล้วก็ได้ค่า Attack ได้ Incisive Anticipate เฮีย Skill Move บวกสองแต่อันสี่ Weak Foot บวกสองอันห้าครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ยิงจ่ายดีขึ้นครับเบเมอร์ทำได้ เบเมอร์ เบเมอร์ยิงคมด้วยนะเว้ยยิงในกรอบอย่างคมเลยเหี้ย เบเมอร์เหี้ยไอ้มันทำเหี้ยอะไรวะเอออืมทำอะไรวะเหี้ยกูงงดานิโลทำได้ครับเหี้ยเหี้ยดานิโลทำได้ครับเอามาเล่นเป็น ซี ดี เอ็ม หรอหรือว่าอะไรวะเอาเซนเตอร์แบ็กมามาเพิ่ม stat ตัวรุก ปูโยเหรอไอ้เหี้ยมันก็ไอ้เหี้ยมันคือผมก็รู้สึกว่ามันเสียของไหมวะคือ ซี เอ เอ็ม เก่งๆมันก็มีอยู่แล้วอะแล้วคือเซนเตอร์แบ็กมันก็จะมี เอ ไอ ของเซนเตอร์แบ็กอยู่แล้วเหี้ยแต่อย่างเอียโร่อย่างนี้ก็ไอ้เหี้ยอย่างปูโยอย่างนี้ก็ได้อยู่นะเว้ยคือผมว่ามันดีตรงดีตรงว่าผมผมว่ามันดีอย่างหนึ่งตรงว่ามันได้ความเร็วแปดสิบแปดครับถ้าสมมุติว่าเนี่ยอย่างปูโยอย่างนี้ใช่ไหมมัน def กับ physical ก็เยอะอยู่แล้วอะเราก็เอามาอัพความเร็วแล้วก็เล่นครับแต่มันแค่มัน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 ไม่ได้ play style แค่นั้นเองมันได้เอามาเล่นเซนเตอร์เหมือนเดิมนี่แหละ get ปะไอ้เหี้ยเอามาเล่นเซนเตอร์เหมือนเดิมนี่แหละไอ้เหี้ยเอามาเล่นเซนเตอร์เหมือนเดิมนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็ได้ความเร็วไงไอ้เหี้ยแต่ว่า play style มันไม่ได้ว่ะต้องเป็นต้องสอง play style อยู่แล้วอะแล้วก็ที่ไม่ค่อยเร็วอะเหี้ยหาตัวสอง play style อยู่แล้วที่มันไม่ค่อยเร็วอะครับ <laughs> อย่างดานิโลเนี่ยทำน่าจะคุ้มอยู่มั้งเหี้ยได้สามความเร็วไม่ต้องใช้ไม่ไม่ต้องได้ play style ใหม่ด้วยดานิโลไอ้เหี้ยตัวอะไรอะเออเนตตรงเนต้าเหี้ยอย่างเงี้ยพวกตัว เอ ไอ ดีๆแล้วแบบวิ่งช้าๆเนี่ยวาลานเนี่ยเหี้ยได้ def แปดเก้า physical แปดแปดไอ้ intercept กับ incisive pass หาสอง play style มันจะได้ไม่ต้องโดน incisive ครับหาตัวสอง play style แล้วก็วิ่งช้าๆแต่ เอ ไอ หนึบๆอะไรเงี้ยแต่มันมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะตัวตัวมีให้เล่นน้อยครับอ่ะเดี๋ยวไปดู Objective ต่อ Objective วันนี้มี วันนี้มีบอมผัดสตอแจกฟรีครับ เป็นบอมผัดสตอ baby นะ ไอ้เหี้ย ก็ไม่มีอะไรมากครับ เล่นใส่ตัวฝรั่งเศสไว้สามตัว เออ เออใส่ตัวฝรั่งเศสไว้สามตัวแล้วก็ไปเล่นครับ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็ได้เองสิบแมตช์ก็ได้แล้วครับนะ ไอ้เหี้ยได้พอมบอมผัดสตอแจกฟรีแต่มา physical แปดสิบสาม โอ้โห stat แบบนี้ คาชาลาอุย birthday ยังเก่งกว่า ไอ้เหี้ย คาชาลาอุย birthday ยังเก่งกว่าครับนะ ไหนวะ อีโวอะไรวะ Become Immortal ไหนวะ อยู่ไหนวะทำไมผมไม่เห็นวะ อ๋อ อยู่ในนี้เฮียลืมดู Become Immortal ครับ เอ่อ คือเปลี่ยนการ์ดเป็นฮีโร่เหรอ ซี เอ็ม มันก็ไม่ได้บอกนะว่าจะเปลี่ยนเป็นฮีโร่อะครับ เอ่อ หรือว่ายังไม่ถึงอาจจะต้องเอาไปอัพอีกขั้น ผมว่ามันยังไม่ให้แปดแปดว่ะ ผมว่าอาจจะต้องเอาไปอัพอีกขั้นครับ แมคเคนนี่ทำได้ว่ะ ซี เอ็ม Overall Rating แปดสิบห้าเหรอ เฮียสงสัยต้องแมคเคนนี่แล้วว่ะ แต่อันนี้ก็บวกแบบก็ยังแบบมันก็ยังกักนะ ผมผมว่ามันต้องทำต่อว่ะ ต้องผมผมว่ามันมันจะมีให้ทำต่อครับ ยังไม่ได้ผมว่ายังไม่ได้แค่นี้หรอกผมว่า เดี๋ยวมันจะมีให้ทำต่อครับ แต่ว่ายังไม่มาเนาะในมันอยู่ใน Objective หรือเปล่า นี่ไง อยู่นี่ไง นี่ปะนี่ไง โอ้โห ไอ้เหี้ยวุ่นวายอีกแล้วครับ ก็คือให้เราไปเล่นรัดหกแมตช์ เอ่อยิงสี่ลูกด้วยตัว Become Immortal เล่นรัดด้วยตัว Become Immortal ชนะสี่รัดด้วยตัว Become Immortal แล้วก็ Assist สี่แมตช์ด้วย Become Immortal แล้วก็จะได้ตำแหน่งเป็น Evo มาให้เลือกครับ ว่าจะ Evo ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม หรือ ซี ดี เอ็ม เหี้ยวุ่นวายชิบหายเลยโคตรเบื่อเลยอะไรแบบนี้ ไอ้เหี้ยแล้วก็นี่ไง ให้เลือกใส่ play style ครับไอ้เหี้ย มี เราก็เลือกหรือว่ามันได้หมดเลยน่าจะได้หมดเลยเนาะ เอ่อ แอนทิกเตอร์เออน่าจะได้หมดเลยครับมึงก็เลือกใส่เอาแล้วกัน ไอ้เหี้ย ก็ยังไงก็ต้องมีตัว Become Immortal ไปเล่นตามจุดต่างๆครับนะที่มันระบุไว้ ก็จะได้ Become Immortal จะได้ Evo แต่ก็ยังแต่ก็ยังอันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นไฮไลท์อะไรหลักนะมันยังไม่ได้แบบแปดแปดเป็นเก้าสองอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเป็นยิบย่อยอ่ะเหมือนเหมือนแบบเริ่มปฐมบทอ่ะไอ้เหี้ย เริ่มปฐมบทครับ stat upgrade boost to เก้าสิบ overall เนี่ยตอนนี้มาถึงเก้าสิบ overall ครับ ถ้าทำ Evo นี้เสร็จเนี่ยจะทำได้ถึงเก้าสิบ overall ครับแล้วก็ไอ้พวกนี้เป็น play style เงินก็ใส่ๆไป ก็ยังยังยัง ไอ้เหี้ยจุดสุดท้ายยังไม่มาครับคือตอนนี้มาแค่น้ำจิ้มก่อนนะโอเคหมด Evo กับ Objective เราไปดูไฮไลท์กันไปดูนักเตะกันหน่อยดีกว่าครับ Immortal Hero ก่อนแล้วกันครับ นักคือเตะตัวแรกครับผมมอสโตโบอิ skill move สี่ weak foot ห้า ไอ้เหี้ยวิ่ง แปดแปด อยู่เลยว่ะ แต่ค่าอื่นก็พอได้นะ แต่ก็ทรงแบบทั่วไปอยู่ครับ take diff ติกิตาก้ายิงเลียสมอสโตโบอิไอ้เหี้ย ถัดมาเอาจะเบยเหี้ยมีปั่นทองติกสเตอร์ทอง แล้วก็ยิงเรียดทอง จ่ายบอลโคตรกากครับคม แล้วก็เร็วอยู่แต่ก็ทั่วๆไปทรงนี้ครับ เอาจะเบอร์บอมผัดสตอตัวผู้ใหญ่ว่ะ สี่สี่ ครับ เร็วนะ แล้วก็ defense ดีครับ dribbling ดี passing ดี มี whippet anticipate แล้วก็ quick step ว่ะก็ดูใช้ได้นะ ตัวมันเล็กครับ แต่ก็ดูใช้ได้ดูเป็นทรงแบ็กบุกที่เล่นเกมรับได้ด้วย ดูใช้ได้นะ แล้วก็สุดท้ายครับ ฉีโนลาสำหรับฮีโร่ห้าห้า take diff บังบอลชอง แล้วก็เอ่อ incisive ทองอุต stat ดีว่ะ ยิงคมครับ ยิงในกรอบคม นอกกรอบคม ความคล่องตัวดีครับ จ่ายบอลดีด้วยแล้วก็มีความเร็วครับ take diff บังบอลทอง incisive เป็น ซี เอ็ม ก็ได้ เอส ที ก็ได้ แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู ก็ได้ครับไอ้เหี้ยมาแตกบังบอลทองนี่แหละไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีอะไรเกี่ยวกับการวิ่งนะ ไม่ค่อยใช้สายวิ่งครับ เป็น ซี เอ็ม น่าจะ work ถัดมาครับไอจอนครับ เริ่มที่โซล่าเบบี้มีปั่นทองกับ quick step ว่ะโซล่าเบบี้ห้าสี่ด้วยนะเว้ย ไอ้เหี้ยเร็วครับ แล้วก็คมด้วยนะ แต่ composure ไม่ค่อยเยอะ agility ไม่ค่อยเยอะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวยังไม่ยังไม่เด็ดเท่าไหร่ ทั่วไปทั่วไป ถัดมาซาเนติ ซี เอ็ม ว่ะ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ไม่มีแบ็กด้วยนะ เล่นแบ็กไม่ได้ครับตัวนี้เป็น intercept กับ กับเอ่อ ping pass ครับผมความเร็วความคล่องตัวไม่ค่อยดีครับ แต่ defense โอเคพอได้พอได้ใช้จ่ายบอลดียิงบอลไม่ค่อยดีครับ ก็ทรงคล้ายๆฟิลิปลามเลยว่ะ ทรงคล้ายๆฟิลิปลามเลยครับไอ้เหี้ยแต่ไอ้ซาเนติจะ physical ดีกว่าหน่อยไอ้เหี้ยแต่ถ้าเรื่อง dribbling defense อะไรฟิลิปลามน่าจะดีกว่าหน่อย ก็ ฟิลิปลามตัวแสนกว่านี่ก็ไม่น่าแพงครับ ถัดมาบองเบบี้ครับบองเบบี้เล่น ซี บี ได้ ซี เอ็ม ได้ ซี เอ็ม ได้แต่ว่า ซี บี เนี่ยไม่ work แล้ว เพราะมึงเป็นดูดบอลทองกับ ping pass ไอ้เหี้ย เฟสตา defense ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มาดูดบอลทองกับ ping pass ครับเอ้ยแต่ defense มันก็เยอะอยู่นะ ตั้ง เก้าสิบเอ็ดไอ้เหี้ย defense ก็เยอะอยู่นะ บองครับไอ้เหี้ย defense เยอะอยู่ composure react ก็เยอะอยู่นะผมว่า stat มันก็เล่นได้นะเว้ย stat มันเล่นได้แต่ถามว่าดีไหมคงไม่ดีหรอกวิ่ง แปดหก ครับ เรามีตัวที่เก่งกว่านี้เยอะแล้ว แต่ถ้าถามว่าเล่น ซี เอ็ม ดีไหมก็ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> เป็น box box ก็ไอ้เหี้ยก็เฉยเฉยๆว่ะไอ้เหี้ยสี่สี่หรือห่าเฉยเฉยๆไปหมดเลยครับ เฉยเฉยๆไปหมดเลย ถัดมาเย็ดเคเน็ตเวทผมสั้นนี่ <laughs> ยิงแรงกับติกิตาก้าวิ่ง แปดสิบแปด finishing แปดสิบสองเฮียปิดไป จีบาลีครับ สี่สี่ว่ะตัวนี้แบ็กนะ ตัวนี้แบ็กเลยแต่เป็นแบ็กที่ยิงคมครับ จ่ายบอลได้ dribbling ดี defense ดีด้วยนะ defense เก้าสิบ physical stamina strength กับ aggression ไม่ค่อยเยอะ แต่ได้ rapid กับจ็อกกี้ทองเหรอ rapid ทองกับจ็อกกี้ทองแต่แม่งโคตรเร็วเลยนะเว้ย ผมว่าก็ไอ้เหี้ยก็เตโอดีๆนี่แหละปะไอ้เหี้ยแม่งก็คือเตโอไอคอนอะไอ้เหี้ย นะ ทรงแม่งก็เตโอไอคอนอะผมว่าเล่นแบ็กก็ได้ครับเนี่ย เล่นวิงแบ็กอะผมว่า work ไอ้เหี้ยวิงแบ็กกับ work ถ้าเป็นปีกเหรอผมว่าปีกก็ตัวตัว ที วาย ก็แดกขาดอยู่แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยจีบาลีตัว ที วาย ก็แดกขาดแล้วและไอ้ไอ้อ้วนนี่ใครเนี่ย <laughs> แกหาว่ากูบูลลี่ใครวะเนี่ย อาเก๋อเรอเหรออ้วนขนาดนี้เลยเหรอ อาเก๋อเรอครับไอ้เหี้ยมีฟาลีทอง ไอ้เหี้ยใครวะอันนี้คืออาเก๋อเรอเหรอวะไอ้เหี้ยตัวอย่างอ้วนเลยครับไอ้เหี้ย อาเก๋อเรอไอ้เหี้ยปิดไป ถัดมาครับซัมบอตต้าครับซัมบอตต้าเอ่อ intercept ทอง relentless ทองแล้วก็ เอ่อบังบอลทองไอ้เหี้ย เอ่อก็เป็นแบ็คนะเป็นแบ็คมาตรฐานก็เป็นสายแบ็ครับผมว่าจ่ายบอลยังไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่แล้วก็ dribbling ไม่เนียบเท่าไหร่แต่ว่าถ้า defense กับ physical ดีมากครับแล้วก็ความเร็วดี defense physical เก้าสิบ แล้วก็ความเร็ว เก้าสิบ กับซัมบอตต้าไอ้ตัวนี้เก่ง ในฐานะแบ็ครับนะแต่ไม่ใช่แบ็ครุกกับแบ็ครุกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ่ายบอลก็ไม่ค่อยดี ถัดมาครับซาเนติตัวผู้ใหญ่ สี่สี่ว่ะซาเนติ ซี ดี เอ็ม ได้ ซี เอ็ม ได้แล้วก็ อาร์ บี ได้ เฮ้ยมี Quick Step ว่ะ Quick Step Jockey Relentless ครับเอ่อ เป็นแบ็คเป็นแบ็ครับเหมือนกันเป็นแบ็ครับเหมือนกันแต่ตัวนี้เล่นเกมรุกดีกว่านะถึงแม้จะยิงไม่ได้ครับแต่เล่นเกมรุกดีกว่าถ้าในถ้าจะเอามาเล่น ซี เอ็ม กับ ซี ดี ซี เอ็ม นี่ไม่ไหวแน่นอนยิงอย่างนี้ครับ ซี ดี เอ็ม พอได้แต่ก็ไม่ดีไม่มี playstyle การการจ่ายบอลเลยผมว่าแบ็คอะ perfect สุดไอ้ที่นี่แบ็คขวาสองตัวเลยนะเนี่ย เล่นได้ทั้งขวาทั้งซ้ายสองตัวเลยครับไอ้เหี้ย สองตัวเลย ถัดมาครับสตีวีจีว่ะสตีวีจี intercept incisive แล้วก็ยิงแรงครับนะความเร็ว แปดสิบแปด ยิงไกลดีครับยิงใกล้ก็ยิงได้นะจ่ายบอลดีด้วยครับความคล่องตัวกลางกลางกลางไปทางดีแล้วก็ defense กับ physical พอมีให้ใช้ก็เป็นแบบมิดฟิลด์แบบมิดฟิลด์ตัวสอดอ่ะเป็นมิดฟิลด์เขาเรียกอะไรตัวแบบ box to box ตัวบนอ่ะเป็นตัวแบบเด่นเรื่องเกมรุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมชอบพวกมิดฟิลด์ทรงนี้นะ เหมือนพวกแบบไอ ไอ อ่าอลิเตอร์ปูตยาสอะไรพวกเนี้ย ถัดมาครับโซล่าผู้ใหญ่ โซล่าผู้ใหญ่มีปั่นทอง quick step สี่ห้า นะ แล้วก็ dead ball ครับ โอ้ตัวนี้คมกริบเร็ว finishing เก้าสิบหก attack position เก้าสิบห้า ความเร็ว เก้าสิบสาม แล้วมี quick step ด้วย จ่ายบอลดีด้วยโห vision กับไอเยอร์ vision short pass ก็ดีครับ dribbling ดีมากเลย composure เก้าสิบ มี quick step มี take deep เงินเสียดายไม่มี rapid เงินเฮียแต่ก็ดีมากเลยครับ สี่ห้าเฮียสองเท้า ดูเก่งอยู่นะ แต่ว่ายังไม่เทพครับ อันนี้เบเคนบาวเออร์ร่างเด็กดูไปแล้ว อันนี้บองร่างผู้ใหญ่ครับ บองร่างผู้ใหญ่วิ่ง แปดเจ็ด anticipate aerial slide ทองครับ เล่น ซี บี ได้ ซี เอ เอ็ม ได้ Composure React โอ้โห Defense เก้าสิบหก Physical เก้าสิบสาม วิ่ง แปดเจ็ด อื้อหือเฮียน่าตัวนี้น่าจะเก่งแล้วครับ น่าจะเก่งสุดๆ แล้วไอ้เฮียสำหรับบองครับ ถัดมาบาลีลักไอ้เฮียบาลีลัก skill move ห้า weak foot สี่ quick step dead ball ยิงเลียดทำไมต้อง dead ball วะ เล่น เอส ที ได้ปีกซ้ายได้ปีกขวาได้ครับ คมทุกระยะ ความเร็ว เก้าสิบเก้า ตัน แม่ง vision short pass long pass ดีอีก dribbling ก็ดีครับ heading act jumping มี strength มีมี aerial เงินให้ให้หม่งชงได้ด้วย มียิงเลียด มีเร็ว ไอ้เหี้ยมี quick step ทอง rapid เงิน โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยจีบาลีครับไอ้เหี้ยถัดมาอาเก๋อเลออ๋อ ผมรู้แล้วอาเก๋อเลออันนี้เอาร่างผอมมาครับ จะได้เป็นเป็นแบบเป็นร่าง prime อาเก๋อเลอไง ส่วนนี้เอาร่างอ้วนมาก่อน ตอนฟอร์มไม่ดีครับ อันนี้ตอนฟอร์มไม่ดี ส่วนอันนี้ตอนฟอร์มดีแล้วนี่ไง rate เก้าห้าตาม rate ครับอาเก๋อเลอไอ้เหี้ยเอ่อพุ่งไอ้เหี้ยมันจะเก่งไหมวะประตูสูงห้าฟุตเก้าเนี่ย ถัดมาอองลีบอกให้เงียบๆครับ อองลีบอกให้เรียบๆสี่ห้าครับ ปั่นทอง rapid ดูดบอล โอ้โห play style โคตรดีเลยครับ มี balance อย่างเดียวที่ แปดเจ็ด ที่เหลือดีหมดคมกริบไอ้เหี้ยจ่ายบอลดี short pass เก้าเก้า อ่ะ ไอ้เหี้ย dribbling ball control react ดีหมดครับ มี quick step เงิน rapid ทองดูดบอลทองปั่นทองไอ้เหี้ยโอ้โห มียิงเลียดเงินยิงยิงไกลเงินนี่ไอ้เหี้ยจบแล้วนะ เสียดาย สี่ห้า ครับ ถัดมาเบคเคนบาวเออร์ผู้ใหญ่ครับเบคเคนบาวเออร์ผู้ใหญ่วิ่ง แปดเจ็ด เองว่ะ long ball jockey แล้วก็อิน anticipate ตัวนี้เล่น ซี ดี เอ็ม ได้ ซี เอ็ม ได้ครับ C ซี เอ็ม เนี่ยไม่ work อยู่แล้วยิงบอลไม่ได้เลย ถ้า ซี ดี เอ็ม ก็พอได้นะ แต่ผมว่าถ้ามาทรงนี้น่าจะไป ซี บี มากกว่าว่ะ ถ้าผมมาทรงนี้ผมผมเชียร์ไป ซี บี มากกว่า Defense ขนาดนี้ครับ Defense เก้าสิบเจ็ด Physical เก้าสิบ เนี่ย ไป ซี บี ดีกว่า ซี ดี เอ็ม ปล่อยเป็นหน้าที่ตัวอื่นเถอะ long ball anticipate แล้วก็จ็อกกี้ไป ซี บี ดีกว่าครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายของโปรโมนี้ครับ แน่นอนครับ โดอ้วนไอ้เหี้ยไม่แจกฟรีนะ ยิงเลียด rapid ปั่นทองไอ้เหี้ย finishing เก้าสิบเก้า attack position เก้าสิบเจ็ด มีเรื่องจ่ายบอลก็ยังเป็นปัญหาของพี่แกอยู่เสมอครับไอ้เหี้ยแต่ถ้าเรื่องอื่นนี่คือ perfect เร็วมาก พริ้ว มี rapid ทองมี quick step เงิน ปั่นทองแล้วก็ยิงเลียด โอ้โห ผมว่าแม่งโคตรโหดเลยว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ผมว่า promo นี้ผมอาจจะเปิดได้โดอ้วนก็ได้นะเว้ยไอ้เหี้ยไอ้ไททันภาคยี่สิบสามผมเคยเปิดได้โดอ้วนไททันด้วยนะเว้ยเหี้ยหรือ promo นี้ผมจะได้โดอ้วนปะไอ้เหี้ยโอเคครบ ทั้งหมดอัปเดตวันนี้มีเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า